สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ทราบกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวU23 เลยนะครับ ล่าสุดนะครับไบรอันแบร์รี่เมอร์ฟี่ผู้จัดการทีมแมนซิตี้U23 เปิดเผยกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์โดยเชื่อมั่นว่าเลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปี จะอยู่กับสโมสรต่อไป แต่ไม่ใช่ฐานะผู้เล่นเยาวชน เขาจะเป็นผู้เล่นทีมชุดใหญ่ แบร์รี่เมอร์ฟี่ได้กล่าวกับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สปอร์ตนะครับว่าพ่อของเลียมดีแลปเป็นเพื่อนที่ดีของผมนะ เลียมดีแลปเองก็เขาเพิ่งฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และแน่นอนว่าพัฒนาการของเขามันชัดเจนมากจากฤดูกาลที่แล้ว และผมเชื่อมั่นอย่างมากว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนของทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ และนั่นคือตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่ นี่ก็คือคำกล่าวของโค้ชU23 นะครับที่ได้เห็นพัฒนาการของเลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งวัย 18 ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรานะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราตอนนี้ขาดกองหน้าตัวเป้านะครับ ตัวแอดมินเองนะครับ เชื่อมั่นว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าติดตามข่าวสารการลงแข่งนะครับ จะทราบชื่อของเลียมดีแลปเป็นอย่างมาก และก็หวังว่าจะให้เลียมดีแลปนะครับขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ แล้วก็เป็นกำลังหลักในอนาคตต่อไปนะฮะ มาต่อกันในข่าวที่ 2 เลยนะครับ ข่าวที่ 2 นะครับเป็นควันหลงจากเกมที่แมนซิตี้บุกไปแพ้ให้กับสเปอร์1-0นะครับ โดยข่าวที่ 2 นี้เนวิลนะครับได้ออกมาจวกทางด้านเบนจามินเมนดี้แบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับว่าเป็นจุดอ่อนทำให้แมนซิแพ้ให้กับไก่นะครับแกรี่เนวิลกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาจวกเบนจามินเมนดี้ว่าเป็นจุดอ่อนของทีมแมนซิตี้ที่มีส่วนอย่างมากที่ทำให้แมนซิตี้แพ้ต่อสเปอร์หลังจบเกมแกรี่เนวิลนักวิเคราะห์ฟุตบอลได้ออกมาวิจารณ์เบนจามินเมนดี้แบ็กซ้ายของแมนซิตี้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวัง โดยระบุว่าเบนจามินเมนดี้ป้องกันไม่ได้เลย เขาไม่สามารถป้องกันได้ เขาเล่นได้หละหลวมมากในตำแหน่งของเขา ทั้งที่แมนซิตี้ก็มีอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกและคายวอลเกอร์อยู่บนม้านั่งสำรองแท้ๆ เขาควรเป็นสำรองมากกว่าที่จะเป็นตัวจริงสำหรับเบนจามินเมนดี้นะครับก็ปัจจุบันมีอายุ 27 ปี เขาย้ายมาจากโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้เขามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ ปี 2017 ด้วยค่าตัวถึง 52 ล้านปอนด์แต่ก็แทบไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเลยนะครับ แถมยังมีปัญหาเรื่องความฟิต แล้วก็ระเบียบวินัยอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งเกรียนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เราเลยนะครับ จะว่าไปนะครับทางเบนจามินเมนดี้ตอนที่เขาได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใหม่ๆ เราจะเห็นได้ว่าการขึ้นสุดลงสุดของเขาและการเปิดบอลจากกาบซ้ายของเขานั้นเป็นประโยชน์ต่อทีมของเรามาก แต่ว่าหลังจากที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บมาฟอร์มของเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าผิดหวังอย่างมากเลยนะครับ และในปัจจุบันนะครับเขาก็ยังกู้ฟอร์มเดิมของเขากลับมาไม่ได้เลยนะครับ มาดูกันในข่าวที่ 3 เลยนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการปล่อยยืมตัวทางด้านเบนไนท์นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศว่าเขาได้ปล่อยตัวเบนไนท์มิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 19 ปีไปหาประสบการณ์กับครูอเลซานดราสโมสรในลีกวันด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลทุกคนในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ขอให้เบนไนท์โชคดีในการค้าแข้งในครั้งนี้ และก็ขอให้ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างเพื่อกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคตต่อไปนะครับ มาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยนะครับ ลาฮีมสเตอร์ลิงส่งสัญญาณถึงเป๊ปอยากเล่นคู่กับกรีลิชมากกว่านี้ ล่าสุดลาฮีมสเตอร์ลิงตัวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ส่งสัญญาณไปยังเป๊ปกัวเดียล่า ผ่านสื่อโดยหวังว่าจะได้เล่นกับแจ็คกรีลิชมากกว่านี้ ทั้งสองคนนะครับประสานงานกันในฝั่งซ้ายในเกมแรกที่บุกไปแพ้สเปอร์ 1-0 นะครับ ซึ่งมิดฟิลด์ป้ายแดงคนนี้นะครับก็อยู่ในสนามครบ 90 นาที และได้รับคำชื่นชมจากเป๊ปกัวเดียล่าอย่างมากแม้จะกลับมาด้วยมือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับลาฮิมสเตอร์ลิงยังมองในแง่บวก โดยมั่นใจว่าจะสร้างความสัมพันธ์และประสานงานกับแจ็คกรีลิชได้มากกว่านี้ ในฤดูกาล 2021-2022 นะครับ หากประสานงานกันต่อเนื่องสเตอร์ลิงก็มั่นใจว่าจะเข้าขากันอย่างมากนะครับ โดยสเตอร์ลิงนะครับได้กล่าวว่าผมได้เล่นกับแจ็คกรีลิช 2-3 ครั้งแล้ว และมันก็เป็นไปได้ด้วยดี สเตอร์ลิงกล่าวผ่านสกายสปอร์ตนะครับ มันยังเร็วไปและจะเรียนรู้เกมซึ่งกันและกัน เมื่อฤดูกาลดำเนินต่อไป หวังอย่างยิ่งว่าเราจะเล่นด้วยกันมากขึ้น สำหรับเกมถัดไปนะครับแมนซิตี้ของเราจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอริชซิตี้ในวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมนี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับในกรณีของลาฮีมสเตอร์ลิงที่ส่งสัญญาณไปถึงเป๊ปกัวเดียล่าว่ามีความต้องการมากนะครับที่อยากจะเล่นคู่กับแจ็คกรีลิชให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะได้รู้ใจกับแจ็คกรีลิชมากขึ้นนะครับ มาต่อกันในข่าวที่ 5 เลยนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งเป็น แกรี่เนวิลนะครับที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในเกมที่แมนซิตี้พบสเปอร์นะครับไม่มีชื่อของแฮร์รี่เคนเลย แม้เขาจะกลับมารายงานตัวทันก็ตามนะ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับมีข่าวหนาหูมากนะครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยแกรี่เนวิลนะครับได้ออกมาให้ความเห็นว่าผู้เล่นอังกฤษคนอื่นๆไปยูโรต่างมีส่วนร่วมในเกมสุดสัปดาห์ วันนี้แฮร์รี่เคนคงจะมาอยู่ในที่นี้หากอนาคตของเขาไม่คลุมเครือ ผมว่าหมายถึงเขาคงไปแล้วแหละ ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของสเปอร์หายออกไปจากทีม การที่ไม่เห็นเขาปรากฏตัวในวันนี้มันเซอร์ไพรส์มาก มันบอกว่าเขาคงไปแล้ว ผมอาจจะคิดผิดก็ได้ ผมจะดีใจมากที่ได้เห็นเขาอยู่ที่นี่และเล่นให้กับสเปอร์ แฮร์รี่เคนเขากลับมารายงานตัวช้าแล้วกักตัว มันก็ต้องมีข่าวอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นแน่ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของเขานะครับที่ได้ออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนะครับ แต่ว่าหลังเกมนะครับนูโน่กุนซือของสเปอร์นะครับก็ได้ออกมาบอกสาเหตุนะครับว่าแฮร์รี่เคนไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่าเขายังฟิตไม่พอนั่นเองนะฮะก็ไม่แน่ใจนะครับว่ายังมีอะไรในกอไผ่อีกหรือเปล่านะครับสำหรับกรณีของแฮร์รี่เคนนะครับเอาละครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ากองหน้ารายนี้จะย้ายมากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ หรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีข่าวกับกองหน้าคนอื่นอีกหรือไม่นะครับ มาดูข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ แฟนเรือว่าไง สื่อเลี่ยนพาดหัวโรนัลโดเสนอย้ายมาเล่นให้ซิตี้ ล่าสุดพาดหัวใหญ่ของสื่อดังอิตาเลียนได้รายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดได้ติดต่อมายังบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพื่อเสนอตัวมาเล่นให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ แต่ต้องย้ายก่อนตลาดปิดซัมเมอร์นี้นะครับ ถ้าเขาจะมาจริงๆเอาไหมครับสำหรับโรนัลโดซึ่งเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่านักเตะที่สุดของที่สุดในยุคนี้นะครับ นอกจากเมสซี่แล้วก็ยังมีทางด้านโรนัลโดนะครับโรนัลโดเองนั้นก็เคยค้าแข้งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นคู่ปรับร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับและทางด้านโรนัลโดนะครับก็มีความเป็นมืออาชีพอย่างมากสำหรับข่าวนี้แอดมินก็มองว่ามันน่าจะมีความเป็นจริงน้อยมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงนะครับ ต้องบอกว่า Amazing มากนะครับ แล้วก็คาดว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่พอใจอย่างมากสำหรับกรณีนี้นะครับก็อย่างว่านะครับถ้าเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันแล้วนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับข่าวที่แอดมินได้นำเสนอไปนะครับ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ